กรณีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ ซื้อโทรศัพท์แล้วไม่ผ่อนปรากฏว่าโดนยึดที่ไปนะครับ หลายไร่เลย ใครหลงเข้ามาชมคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการเป็นหนี้เป็นสินโดนยึดทรัพย์บังคับคดีนะครับ ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในช่วงนี้เลยนะครับ ก็คือมีข่าวที่ว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งไปซื้อโทรศัพท์นะครับ เครื่องประมาณ 2-3 หมื่นเลย ปรากฏว่าผ่อนไปได้ไม่กี่งวดเองยังเหลือตั้ง 20,000 กว่าบาทนะครับ ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะครับเขาก็บอกว่าเขาก็ตกงานเศรษฐกิจไม่ดีอะไรต่างๆ ลงทุนค้าขายขาดทุนนะครับ ปรากฏว่าก็ไม่ได้ผ่อนชำระเลย แล้วเจ้าตัวนะครับก็ไม่ได้อยู่บ้านแล้วทีนี้ก็ออกไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับ ปรากฏว่า ทางเจ้าหนี้นะครับ เวลาผ่านมาเจ้าหนี้ก็เลยทำการฟ้องคดี และก็ส่งหมายเรียกสำเนาคำฟ้องอะไรต่างๆ มาที่บ้าน ปรากฏว่านะครับ พ่อแม่นะครับ ก็ไม่เข้าใจกฎหมายอะไรต่างๆ ไม่รู้ได้ติดต่อลูกไปหรือไม่นะครับ ว่ามีการฟ้องคดีกันมาแล้วนะครับ ปรากฏว่าเจ้าตัวก็เพิกเฉย ไม่ได้ไปศาลไม่ได้สู้คดี ไม่ได้ไกล่เกลี่ยเลยศาลก็พิพากษาให้นะครับตัวผู้หญิงคนนี้นะครับแพ้คดี ปรากฏว่าถึงเวลาแล้วนะครับ เจ้าตัวก็ยังไม่รู้นะครับ ปรากฏว่า มีที่ดินมีทรัพย์สินอยู่นิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่นิดหน่อยแหละ หลายไร่อยู่เหมือนกัน ก็เลยโดนเจ้าหนี้ยึดทรัพย์บังคับคดีไปขายทอดตลาดนะครับ ปรากฏว่ามีคนซื้อทรัพย์ตรงนี้ไปนะครับ ในราคาประมาณ 4-5 แสนบาท แต่ว่านะครับเมื่อตัวผู้หญิงคนนี้ทราบข่าวว่าที่ดินตัวเองนะครับสูญหายไปแล้วนะครับ ทั้งที่เป็นหนี้อยู่แค่ 2-3 หมื่นเองทำไมต้องมายึดที่ตั้ง 4-5 แสนนะครับ แล้วก็ในความเป็นจริงนะครับ ที่ตรงนี้อาจจะขายได้เป็นล้านด้วยซ้ำนะครับ ซึ่ง ตัวผู้ซื้อที่ดินไปคนใหม่ก็ได้บอกกับตัวผู้หญิงคนนี้ว่าถ้าอยากซื้อคืนขอขายกลับมาคืนให้นะครับ เป็นล้านเลย ซึ่งสูงกว่าราคาที่ประมูลได้ไปอีก หญิงสาวคนนี้ก็พยายามจะทำทุกวิถีทางแล้ว ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เราเป็นหนี้นะครับ เราต้องชำระนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ชำระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนี้หลักพันหนี้หลักหมื่นหนี้หลักแสนนะครับ เจ้าหนี้สามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้ทั้งหมดแล้วนะครับ เจ้าหนี้สามารถยึดทรัพย์ได้นะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นหนี้แค่ 1,000 นะครับถ้าสมมติว่ามีคนเป็นหนี้ผม 1,000 บาท ผม หมั่นเขี้ยวอยากจะเอาอ่ะก็กูเป็นทนายกูไม่ต้องจ้างทนายในการไปฟ้องอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยไปฟ้องคดีหนี้ 1,000 บาทนี่แหละ ผมรู้ว่าไอ้คนนี้มันมีทรัพย์สินขับรถเบนซ์มีที่ดินเป็นร้อยร้อยไร่นะครับ ปรากฏว่าผมไปยึดที่ของเขาไปหนึ่งราคา 10 ล้าน ทั้งที่เป็นหนี้อยู่แค่ 1,000 บาทได้หรือไม่ทำได้ทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินราคาเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถยึดของเขาได้ เพราะว่าเขาเป็นหนี้กับเรานะครับ แล้วถ้าเกิด ในกรณีนี้นะครับหญิงสาวคนนี้ที่ว่าเป็นหนี้อยู่ 3-4 หมื่นนะครับโดนยึดที่ไปปรากฏว่าเขารู้ก่อนว่าที่กำลังจะโดนขายอยากจะเอาเงิน 3-4 หมื่นที่เป็นหนี้ตรงนี้นะครับไปชำระได้หรือไม่คำตอบคือสามารถไปชำระได้นะครับหากที่ดินยังไม่สามารถขายทอดตลาดได้แต่นะครับแต่ทีนี้มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นค่าทนายความค่าขึ้นศาลที่ว่า ทางเจ้าหนี้เขาได้ออกไปแทนแล้วนะครับซึ่งศาลพิพากษามาแล้วว่าให้ตัวผู้หญิงคนนี้ชำระแทนเท่าไหร่และก็ค่าเพิกถอนการยึดนะครับซึ่งทีนี้นะครับจากหนี้แค่ 2-3 หมื่นอาจจะเป็น 5-6 หมื่นได้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราไปชำระตั้งแต่แรกไม่ผิดนัดนะครับหรือถ้าเกิดเราเห็นว่าเราผ่อนไม่ไหวเอาโทรศัพท์ไปคืนกับเจ้าหนี้เขานะครับเพื่อว่าหนี้ของเราจะได้เบาลงมาทางนั้นมันจะดีกว่านะครับซึ่งนะครับผมไม่แนะนำนะครับว่า เป็นหนี้แล้วให้หนีนะครับเป็นหนี้นะครับผมอยากให้จ่ายนะครับอันนี้เป็นกรณีบริษัทท่านเห็นไหม เป็นเจ้าหนี้ที่ว่าเขาเป็นบริษัทเจ้าหนี้ก็สามารถฟ้องร้องบังคับคดีอะไรได้เพราะเขามีต้นทุนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าหนี้ชาวบ้านกันเนี่ยถ้าเกิดหนี้น้อยๆอย่างนี้นะครับหมื่น 20,000 30,000บางคนก็อาจจะไม่ฟ้องไม่อยากฟ้องกันไปนะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเราไม่ฟ้องนะครับหลายๆกรณีเราก็ไม่ได้เงินนะครับ เรามาใช้สิทธิ์ทางศาลกันดีกว่านะครับอย่างน้อยๆนะครับถึงว่าหนี้น้อยไปหน่อยไม่คุ้มค่าทนายนะครับแต่บอกเลยได้สะใจครับผมถ้าเขามีทรัพย์สินนะครับยิ่งโคตรสะใจเลยลูกหนี้อย่าเพิ่งกด unsubscribe ผมนะครับอย่าเพิ่งกดเลิกติดตามนะครับผมก็พูดความจริงนั่นแหละครับว่า มันก็น่านะหลายๆกรณีเนี่ยยังไงก็ฝากกดติดตามช่องทนายปวีณกันไว้ด้วยนะครับกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจทนายปวีณกันเอาไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ